สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองนะฮะวันนี้มาพบผมเซลหนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะขออนุญาตแก้ตัวนะครับทริปที่แล้วนะฮะไม่มีเสียงนะฮะวันนี้มาลงให้ใหม่นะครับพี่ๆนะ มารับชมกันเลยดีกว่าคันนี้นะครับ Isuzu Mu-X นะฮะ สามจุดศูนย์ The Onyx ตัวท็อปสุดนะฮะโฉมปี สองพันสิบเก้า ได้สีเทาดำแบบนี้หล่อๆไปใช้งานกันนะครับสภาพตัวรถต้องบอกได้เลยว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับพี่ๆนะ รอยต่อตัวรถนะครับหรือว่าตัวสีเองเนี่ยนะฮะเดิมแท้จากโรงงานเลยสภาพตัวรถเกรด A แน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะเล่มไม่ชำรุดสูญหายพี่ๆท่านไหนนะครับจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้เช่นเดียวกันราคาเริ่มต้นนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดยุคสัญญานะครับถ้าพี่ๆสนใจนะฮะเบอร์โทรด้านล่างติดต่อหาผมได้เลยนะครับศูนย์หกสี่นะฮะแปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ดผมเซลหนวดทอโต้ยินดีให้บริการวันนี้นะครับท้องฟ้าอาจจะมืดครึ้มนิดนึงนะฮะพาสีผมขึ้นไปด้วยเลยนี่สีเทาดำเป็นสีที่หายากนะครับสำหรับ Mu-X นะต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้ตัวท็อปสุดด้วยโฉมปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับกับคันนี้นะเลขทะเบียน แปดศูนย์ห้า เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูโครงสร้างตัวรถนะฮะแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันห้องเครื่องวันนี้มารีวิวแบบละเอียดนะฮะเหมือนกับพี่ๆนะครับมารับชมเองที่บริษัททอโต้เลยนะฮะไม่ต้องเดินทางมาดูเองเดี๋ยวผมรีวิวถ่ายให้นะฮะบอกได้เลยว่าละเอียดทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับใครที่สนใจตามผมมาดูได้เลยนะฮะกระจังด้านหน้านะครับเป็นเส้นสายโครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมสำหรับ โลโก้ของเขานะฮะจะได้เป็นสีโครเมียมแล้วโครเมียมพวกนี้นะครับไม่มีตำหนิติเตียนใดๆนะฮะไม่มีตามงตามมดนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนส่งมอบนะครับจะสปาขัดสีให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ขัดสีเคลือบให้นะครับผมกันชนนะฮะไร้ริ้วรอยการชนนะฮะบอกได้เลยว่าสีเดิมเนียนมากนะฮะสีเดิมๆเลยพี่ๆสังเกตนะครับรอยต่อตัวรถตรงนี้นะฮะแก้มกับกันชนนะครับแนบสนิทกันนะฮะไม่มีหางอ้า ไฟหน้านะครับได้เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้ขออภัยเป็นหลอดโปรเจคเตอร์เลนนะครับแล้วก็ Daytime Running Light นะฮะมีมาให้เป็นเส้น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับมีคิ้วสีโครเมียมติดมาให้อันนี้คือเดิมแท้นะครับกระจังด้านหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมฝาโปร่งเดิมผมรับประกันให้ได้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะสภาพสวยกริบนะฮะไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้านะฮะนี่สีสวยมากพี่ๆเหมือนได้รถใหม่ไปใช้กันแล้วฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมตรงนี้สวยมาก สีบางๆเลยเนี่ยผมเคาะนะครับสีบางๆนะฮะไม่มีการโป๊มาแน่นอนนะครับตัวสีนะครับผมเป็นเม็ดนะฮะนี่เรืองแสงแบบนี้นะครับถ้าโดนแดดนะสวยมากนะครับสำหรับสีเทาดำนะฮะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะพี่ๆนะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันนะครับผมใครชอบใครสนใจเนี่ยติดต่อหาผมด่วนเลยคันนี้นะครับรถล้างสปาให้นะฮะชงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขับขี่กลับบ้านได้เลยนะฮะใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับรายละเอียดมาคุยกันได้นะฮะแม็กนะครับอลลอย two-tone ปัดหน้าเงานะครับขอบ สิบแปด นิ้วยางรัดมาให้เป็น สองหกห้า นะครับทับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะยางเป็นยางปีใหม่ด้วยนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับ คันนี้ยางปีห้าปียี่สิบสี่นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะยางปียี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณนี้เลยใช้งานได้ยาวๆนะฮะตัวซุ้มโช้คนะครับโช้คองโช้คอัพนะครับเดิมแท้หมดนะฮะช่วงล่างอิสระด้านหน้านะฮะแล้วก็กระจกเดิมแท้นะครับมีติดฟิล์มให้แล้วรอบคันไม่ไม่มีเสื่อมสภาพแน่นอน หูกระจกหูช้างนะครับได้เป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวบันไดเหยียบขึ้นได้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผิวพรรณด้านข้างตัวรถหรือว่าสันเหลี่ยมคมของตัวรถนี่ยังสวยอยู่เลยไม่มีรอยตัดแต่งแก้ไขใดๆนะครับมือเปิดได้สีโครเมียมนะฮะคันนี้สภาพสวยจริงนะครับพี่ๆนะ ภายในนะครับได้สีดำแบบนี้นะฮะแล้วมีไฟ ambient light เห็นไหมข้างประตู นะครับฝั่งนี้ก็มีนะพี่ๆนะ นี่ไฟ ambient light สีแดงนะครับผมสำหรับตัว Top The Onyx นะฮะแผงประตูเดิมแท้แน่นอนนะครับผนังแผงประตูด้านในเนี่ยจะบุหนังบุนุ่มมาเดินด้าย stitching เนี่ยสีขาวแบบนี้นะครับสวยๆที่วางแขนใช้งานได้จริงนะครับติดฟิล์มลูมิน่าไปให้แล้วรอบคันนะครับพี่ๆนะฟิล์มอย่างดีไม่ใช่ฟิล์มแบบจีนกะโหลกกะลาแน่นอนนะครับพี่ๆนะ นี่ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับสวยงามมากนะฮะบันไดเหยียบขึ้นไม่มีรอยใช้งานหนักมาเลยนะครับให้ดูโครงสร้างสังเกตเป็นหลักนะฮะพี่ๆนะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเสาบีน็อตยึดแผงประตู สิ่งที่เราควรจะดูเวลาซื้อรถมือสองนะครับสติกเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบนะฮะน็อตกลอนประตูมี mark สีนะครับสภาพสวยกริบนะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะฮะโครงสร้างดีมากแล้วตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับกระดูกงูนะฮะ พวกนี้คมหมดนะครับ สังเกตได้เลยโครงสร้างดีมากสีเดียวกันกับตัว body ตัวรถนะครับไม่มีแต่งแต้มใดๆทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวออปชันให้อีกรอบหนึ่งนะฮะขออนุญาตพาชมโครงสร้างกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปออปชันกันนะฮะ ต้องบอกเลยว่า Mu-X เนี่ยเป็นรถที่ ตอบสนองต่อการใช้งานอเนกประสงค์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนคนนะฮะมีเจ็ดที่นั่งนะครับหรือว่าจะเป็นขนของเองเนี่ยเบาะก็สามารถปรับพับได้เรียบด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะเวลาพับเบาะลงไปเนี่ย Mu-X เนี่ยข้อดีของเขา มีอะไรนะครับมีขอแขวนเกี่ยวยึดมาให้นะฮะด้านหลังก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้มีที่วางแขนพักศอกมีที่วางแก้วน้ำให้นะฮะ จอกลางด้านบนนะครับมีมาให้พร้อมลำโพงด้านบนช่องแอร์แถวสองครบเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้ใช้งานได้ปกตินะครับไฟ ambient light นะเห็นไหมแดงๆสวยๆมากอันนี้คือไฟเดิมแท้จากโรงงานนะฮะพวกสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับคมสวยเลยพี่ๆ นะฮะเม็ดสปอตพวกนี้คมชัดแน่นอนนะครับมาลอง test drive มาทดลองขับขี่ได้ถ้าพี่อยู่ละแวกมินบุรีนะครับติดต่อหาผมเลย ศูนย์ หก สี่ แแปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการ นี่ฝาท้ายนะครับด้านท้ายกันชนด้านท้ายเนี่ยรอยต่อแนบสนิทกันแบบนี้เลยพี่ๆไฟ light guiding เป็นเส้น แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวนะฮะจะได้เป็นหลอดฮาโลเจนดูแล service ง่ายนะครับกันชนด้านท้ายได้สีดำ piano black นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้ Mu-X สวยๆเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับผม ขึ้นเขาลงห้วยนะเดินทางไกลคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะแรง torque มาแน่นอนนะฮะก็จะ ออกตัวดีกว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับแต่ว่าถามว่าประหยัดเท่า หนึ่งจุดเก้า ไหมก็ไม่นะครับมันแลกมากับเครื่องยนต์ที่ใหญ่นะฮะเวลาเดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายนะครับแล้วก็เร่งแซงเนี่ยตอบสนองกับการใช้งานมากนะฮะ แล้วก็มีครีบฉลาม shark fin ไฟเบรกดวงที่สามนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูกล้องถอยนะครับอันนี้คือเดิมติดมาให้นะฮะนี่เดิมโรงงานจะมีกล้องถอยแบบนี้นะครับผมด้านในนะฮะเบาะพับได้เรียบแบบนี้อันนี้คือข้อดีของ Mu-X นะครับผมโฉม The Onyx นะฮะเบาะด้านหลังปรับพับได้เรียบแถวสองปรับพับได้เรียบเลยนะฮะพื้นที่การใช้งานการวางของเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรถหน่วยงานบางที่นะครับชอบใช้กันนะฮะนี่มันอเนกประสงค์จริงเบาะแถวสามมีที่วางแขนให้นะฮะแล้วก็ด้านหลังมีกล่องให้อีกต่างหากนะครับสามารถถอดเก็บได้นะกล่องตรงนี้นะฮะหรือว่า จะเป็นแม่แรงนะครับอยู่ครบ นะฮะคันนี้ด้านหลังก็จะมี outlet ชาร์จให้นะครับชาร์จไฟให้นะฮะ โครงสร้างด้านท้ายนะครับให้ดูเลยนะพี่ๆนะน็อตไม่มีขยับรางน้ำสปอตนะครับ พวกนี้ครบสวยนี่ ยางสายไฟนะครับนิ่มๆแบบนี้นะฮะน็อตยึดฝาท้ายเดิมๆนะครับพี่ๆนะน็อตยึดฝาท้ายไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับสีเดียวกันกับตัวโครงสร้างตัว body รถนะฮะรางนงรางน้ำคมสวยมากนะครับโช้คองโช้คอัพใช้งานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบรถนะครับผมจะเช็ครายละเอียดตัวรถให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ ถ้ามันขาดตรงไหนไปเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์เสื่อมสภาพตรงไหนเสียแล้วชำรุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนถ่ายให้นะครับผมยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับสำหรับคันนี้นะซุ้มล้อโป่งล้อคมๆสวยๆแม็กนะครับไร้ริ้วรอยนะฮะ ตัวคัสซีสวยๆแบบนี้นะฮะ ด้านหลังสวยมากนะแล้วก็ ดูฝาประตูแผงประตูต่างๆทุกอย่างเนี่ยนะฮะไร้รอยต่อรอยขีดข่วน นะครับพวกนี้สวยหมดนะฮะพี่ๆใครชอบใครสนใจเจ็ดที่นั่งเครื่องยนต์ สามพัน นะครับติดต่อหาผมด่วนเลยเซลล์หนวดทอโต้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับเบอร์นี้สามารถ add Line ได้นะฮะ add เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะฮะก็ add มาสอบถามได้หรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากจะมาซื้อสดเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน กุญแจนะครับได้ Smart Entry Keyless ไปเรียบร้อยนะฮะพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ เนี่ยดูโครงสร้างกันแกะแบบละเอียดเลยพี่ๆนะครับ สภาพตัวรถนี่สวยจัดนะฮะ นี่ นะครับน็อตซอกประตูนะฮะสวยๆแบบนี้พี่ๆนะ สภาพกริปสภาพสวยนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบอันนี้คือเดิมแท้นะฮะน็อตซอกประตูน็อตยึดเสาบีนะครับพวกนี้สวยจัดนะฮะเดี๋ยวพามาชมออปชั่นกันบ้างดีกว่า สามจุดศูนย์ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับปี สองพันสิบเก้า นะฮะมือเปิดสีโครเมียมแบบนี้นะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าออโต้ได้ฝั่งคนขับนะฮะล็อกรถล็อกกระจกมีให้เบาะนะครับคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะนี่ หนังอย่างดีนะครับตึงๆแบบนี้นะครับผมเบาะเป็นหุ้มหนังหมดสีดำเดินได้สีขาวเบาะปรับพับไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้ดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาในตัวรถเลยก่อนจะขึ้นมาในตัวรถเดี๋ยวให้ดูปุ่มควบคุมต่างๆก่อนละกันนะครับมีที่วางขวดน้ำให้นะฮะ แล้วก็มี ขึ้นลงทางลาดชันนะครับผมช่วยออกตัวบนทางลาดชันมีให้ A off นะครับหรือว่าจะเป็นปรับพับกระจกหูช้างเนี่ยนะฮะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วการลื่นการถลายนะครับ traction control อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะช่วยได้เยอะนะสำหรับการลื่นการถลายนะครับพี่ๆนะบางคนคิดว่าไม่จำเป็นจริงๆจำเป็นนะการลื่นการถลายรถใหม่ๆเนี่ยเขามีกันหมดแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีการลื่นการถลายมาให้นะครับ ตัวกุญแจนะครับได้เป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะฮะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ด้านล่างนะครับซ้ายมือเหยียบเบรกนะฮะแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่ชึ่งเดียวติดเลยนะครับการทำงานของหน้าจอก็จะเปิดแบบนี้หน้าจอสีตรงกลางนะครับ ที เอฟ ที นี่ก็เป็นดิจิตอลนะฮะแล้วก็เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลมาตรวัดเรืองแสงนะครับทั้งสองฝั่งวัดความเร็ววัดรอบได้หมดนะฮะคันนี้นะฮะบอกสถานะเกียร์บอกเวลาบอกครบเลยนะครับพวงมาลัย multifunction เป็นไฟฟ้านะครับผม อี พี เอส นะฮะมี cruise control นะฮะ นี่ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมหน้าจอนะครับเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนช่องทางวางสายรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะฮะจอกลาง touch screen นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของนะฮะ ตัวระบบนำทาง จี พี เอส ให้มีเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Display ยู เอส บี AirPort เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ โอ้โหครบเลยนะครับพี่ๆนะจอกลางเนี่ยสามารถดูกล้องถอยได้ด้วยเวลาเราเข้ากล้องถอยนะครับเขาก็จะมีเส้นบอกระยะเมนูเป็นภาษาไทยให้นะครับอันนี้คือจอเดิมนะฮะจากโรงงานนะค่อนข้างดีแล้วพี่ๆนะครับ ตัวที่ ใส่เอกสารนะครับไฟฉุกเฉินติดครบปกติแล้วคันนี้นะครับกระจกตัดแสงแบบออโต้ไม่พอนะฮะมีกล้องบันทึกหน้าจออันนี้คือเดิมแท้นะจากศูนย์ให้มานะครับติดไปด้วยนะกล้องบันทึกหน้าจอ สวยๆแบบนี้นะฮะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ outlet charge มีให้นะครับ เปลี่ยนเกียร์เองนะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังสวยๆนะฮะเข้าง่าย นะครับเบรกมือเป็นแบบ manual นะฮะคันนี้ที่วางแขนพักศอกเป็นหนังสีดำอย่างดีใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ตัวนี้ชงลิ้นชักนะฮะอยู่ครบด้านในก็จะมี outlet charge ให้หนึ่งจุดนะครับ ปั๊มโลโก้ MU-X สวยๆแบบนี้พี่ๆนะคู่มือการใช้งานรีโมงรีโมทอยู่ครบนะครับผมนี่สมุดรับประกันคุณภาพตัวรถยังอยู่นะประวัติแท้ประวัติเดิมประวัติดีแน่นอนนะครับใครที่มองหาเจ็ดที่นั่งนะฮะสีพิเศษตัวหายากนะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ด้วยนะฮะติดต่อหาผมด่วนเลยศูนย์หกสี่นะครับแปดสี่สามหกห้าแปดเจ็ดผมเซลหนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการใครที่ชื่นชอบคันนี้นะรีบหน่อยพี่ๆราคาดีมากนะปกติตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาขายไปเจ็ด เจ็ดกลางถึงเจ็ดปลายนะนะฮะ แต่คันนี้ผมขายเจ็ดต้นพอ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน พอนะครับผมเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะพี่ๆนะนี่คือสิ่งสุดท้ายแล้วที่เราควรจะต้องดูนะครับ เอาเรามาดูกันนะฮะ เครื่องยนต์นะครับเป็น Blue Power นะฮะ สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะอัตราการเร่งดีมากนะครับฝาโครงฝาเครื่องนะฮะไม่มีคราบซึมรั่วของน้ำมันนะครับห้องเครื่องปกติเลยสายพงสายพานทำงานปกตินะฮะอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับอะไหล่ต่างๆแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวผมเช็คไฟก่อนออกให้นะครับคอกรองอากาศตัวกรองอากาศถอดมาเป่าฝุ่นให้พัดลมเบรก เอ บี เอส นะครับผมดูแลจัดการให้พี่ๆนะฮะโครงสร้างสวยแบบนี้ให้ดูโครงสร้างด้านหน้านะครับโครงสร้างปีกนกนะฮะด้านซ้ายนะฮะ น็อตไม่มีขยับสีเดียวกับตัวบอดี้รถนะครับดูกันชัดๆนะพี่ๆนะเวลาเราเสียเงินเป็นแสนๆนะครับพี่ๆต้องดูให้ละเอียดนะครับอย่าให้ใครเขามาหลอกได้นะฮะวันนี้นะผมพามาดูเหมือนกับพี่ๆนะฮะมาดูเองเลยดูแบบละเอียดมากคานหม้อนงหม้อน้ำนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวติ๊กเกอร์ นะฮะอยู่ครบชัดเจน mark สีเดิมโรงงานมีครบนะครับตัวนี้คือแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจ label นะฮะรีเวทของ Isuzu จะเป็นสีดำเท่านั้นนะสำหรับรีเวทที่ไม่ใช่สีดำนี่คือปลอมนะพี่ๆนะรีเวทเดิมแท้ต้องดำนะครับแล้วเช็คเลขโครงเลขเครื่องเลขเกียร์เลขตัวถังต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับถ้าไม่ตรงกันเนี่ย สันนิษฐานได้เลยว่าโครงสร้างทำมาแน่นอนนะครับตัวน็อตยึดฝาโปร่งนะฮะ สวยๆแบบนี้แผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศเม็ดสปอตนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของซีลยางเล็บจิกไปเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยพี่ๆสังเกตนะนะฮะ ข้อมูลการรักษาสติ๊กเกอร์พวกนี้ต้องอยู่นะสองตัวนี้นะฮะสำหรับฝาเดิมของ MU-X นะ นะครับต้องอยู่นะนะฮะไม่อยู่เนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าถอดฝาเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับอันนี้คือฝาเดิม ห้องเครื่องโดยรวมใช้งานกันได้อีกยาวๆเครื่องเดินเครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะมาลองดูรถตัวจริงติดต่อหาผมได้เลยนะครับศูนย์หกสี่ แปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ดนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ